ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่ผมมิสเตอร์พงพงนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางของช่องกันสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าคลิปก็อย่างที่เห็นก็ไม่ค่อยจะได้ลงกันสักที วิดีโอก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ เนื่องจากติดเรียนแล้วก็ติดอะไรหลายๆอย่าง ติดแม่งทุกอย่างเลยนะ ซึ่งช่วงนี้ก็นั่นแหละครับ เพิ่งจะกลับมาได้อยู่หน้าคอมประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละ ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยน่าจะทำคลิปลงช่องบ้างนะ เดี๋ยวช่องมันจะเงียบเหงาและตายห่าไปซะก่อนสำหรับคนที่รอดู ซึ่งก็ไม่รู้มีคนรอดูหรือเปล่า ช่วงนี้เกมมันก็อาจจะไม่เป็นร่องเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมทำคลิป Rainbow Six เนี่ยคือค่อนข้างจะติดเล่นค่อนข้างจะติดเลยทีเดียวแต่หลังๆนี่ผมคิดว่าเริ่มจะเริ่มเบื่อแล้วเริ่มเล่นเกมนู้นเกมนี้ไปเรื่อย มันก็เลยกลายเป็นว่าก็จะขอทำความเข้าใจในที่นี้ก่อน ก็คือเกมที่ผมจะเอามาลงในช่องเนี่ยจะเป็นเกมที่ผมเล่นนะครับ ก็จะไม่ได้จริงจังกับเกมไหนแล้วไอ้พวกวิดีโอทิปกับ trick ก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่า เนื่องจากเราไม่ได้จริงจังกับเกมนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่น่าจะมีข้อมูลอะไรไปให้เขาถูกป่ะล่ะครับ ก็ตอนนี้ก็คงต้องนั่นแหละครับ เปลี่ยนไปเรื่อยนะ โอเค ไป let's go อ่ะครับ ขอกราบสวัสดีพวกมึงทุกคนเลยนะครับ ผมที่กดเข้ามาดูช่องนี้นะครับ ขอเข้าสู่โหมดตัวเองและคือตอนนี้เนี่ย ก็อย่างที่กล่าวเกริ่นไปในช่วงต้นคลิปว่าหลังๆนี่เกมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็เล่นเกมนู้นเกมนี้ไปเรื่อย มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะเกมก็จะไม่เป็นล่ำเป็นสันนะครับ ผมก็จะเล่นสรุปเอ้ยก็คือจะเล่นไปเรื่อยนั่นแหละฮะ ก็ตอนนี้ช่วงหลังนี่ก็ค่อนข้างที่จะเล่น League of Legends ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ด้วยความที่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นเกมอื่นแล้วด้วย พวกเพื่อนๆที่เล่นๆกันก็เริ่มเขาเรียกนะหายจากจางหายกันไปก็ นั่นแหละครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลง เล่นไปโชว์สัก2-3เกมให้เขารู้ไปว่าเรานั้นเก่งขนาดไหนนะกดปุ๊บก็มาเลย โอ้โห ต้องขอประทานโทษเกี่ยวกับเสียงคีย์บอร์ดเข้าไมค์ด้วยนะครับ เพราะว่านั่นนะครับมันแก้ไม่ได้จริงเพราะถ้าแก้ปุ๊บมันก็จะเอาเสียงกูไปด้วยนะครับ เนื่องจากเราใช้โปรแกรมตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะเอาเสียงกูไปด้วยทันทีนะครับโอเคทีนี้ก็ทุกคนนั้นเรียกได้ว่าหยิบตำแหน่งแล้วนะครับ มาเซนน่าไม่รู้ว่า AD หรือเปล่า หรือไปไหนก็ไม่รู้ รักก็ไม่รู้จะกลางไหม เล่นก็ไม่พิมพ์คุยอะไรกันเลย ดูจากการหยิบตำแหน่งแล้วลักน่าจะกลางนะเซนน่าน่าจะเป็น sup แล้วก็เอสเลียวน่าจะ ADC นะครับ แล้วก็อาท็อกนี่น่าจะ top ไหม แต่ทำไมเอาอีกไนท์ไปวะ อ๋อ นี่นี่นี่เออ น่าจะ top แหละตัวบนน่าจะ top Black Panther ไอ้เหี้ยเสือดำไอ้สัตว์ขาดป่าสินะ เอเราก็คงต้องเป็น นี่นะครับยมทูต
Will you prove worthy?
ซึ่ง rune ที่ผมใช้เป็น rune นี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะต่างกับชาวบ้านเขานิดนึง เนื่องจากปกติเขาจะเอาเล่นเอา Dark Harvest ไปใช่ไหม ถ้าเล่นเคนเขาจะเอา Dark Harvest ถ้าเป็นสีฟ้า แล้วถ้าเป็นเคนแดงก็จะเป็นเอา Conqueror ไป แต่ผมตอนนี้กำลังทำการทดลองอยู่ว่า rune ชุดไหนเนี่ยมันจะใส่ได้กับเคนทั้งสองสีเลยโอเคตอนนี้เกมก็มาละ
Frost. Why are you trembling?
ก็ถ้าเล่นผิดพลาดหรือเล่นกากยังไงก็แนะนำได้ครับผมเพราะผมก็ไม่ใช่ระดับ Challenger หรือระดับ Master อะไรเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาที่ชอบเล่นลีกแค่นั้นเองนะครับจริงๆก็อยากจะลอง live stream เหมือนกันนะแต่ live stream แล้วมันไม่มีคนดูดิเพราะว่าใช่ไหมเพราะเวลาช่องมันไม่ดังแล้วมันแบบมันไม่มีคนดู <laughs> จริงๆคือเคยลองไลฟ์ไปแล้วแหละถ้าใครติดตามมาก็น่าจะรู้ว่าผมเคย live stream Resident Evil 7 อะไรนะ4 part จบเลยมั้งถ้าใครอยากดูไปย้อนดูได้ครับตอนนั้นไมค์ยังเหี้ยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นเกมคนเดียวแล้วจะคุยกับเพื่อนทำมะเขือเปราะอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ตอนนั้นมันค่อนข้างเหงาครับเนื่องจากเล่นเกมคนเดียวมันไม่รู้อ่ะผมบางทีผมเล่นเกมผมต้องการคุยกับเพื่อนไงแต่ทีนี้คือเพื่อนแม่งไม่มาคุยด้วยเงี้ยซึ่งก็ถ้ามีคำหยาบคายหรือใครรับไม่ได้ก็นะครับขอโทษแล้วก็ถ้าใครรับไม่ได้แล้วแบบด่ากูในคอมเมนต์ก็เรื่องของมึงเพราะว่าอันนี้ช่องกูโอเคไหม ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพื่อนก็ไม่มาช่วย buff นะครับผมก็นะครับต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าเขาก็คงมีเรื่องของเขานะครับผมก็ <laughs> ทำอะไรไม่ค่อยได้ มาคนเดียวเหงา นะครับก็ฟาร์มไปครับไม่ต้องรีบ เคนเล่นเคนฟาร์มเยอะๆอ้าวเซตแตกไปซะแล้ว ดาเลียสฉันเกลียดมันตัวแบบนี้ถ้าเป็นตัวบูลลี่เลนนะคือตัวมันแบบยืนยังไงก็ชนะถ้าไม่เจอตัวตีไกลจริงๆนะผมว่าคือตัวมันยืนยังไงก็ชนะเจออะไรอย่างงี้นี่ก็ ลำบากใจเหมือนกันเป็นกูเป็นเซตกูลำบากใจ ก็นะครับ ทำใจไปไม่อยากตายต่อหน้าคนเพราะโดนคิดตีตายนะเว้ย คือผมทำมาหลายรอบแล้วแหละไอ้ full clear เนี่ยแต่ว่าก็พลาดโดนไอ้กบไก่ไอ้เคี้ยเนี่ย ตีตาย ประมาณ 2-3 รอบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสรุปคือกูควรจะกะเลือดยังไงหรือกูกากหรือยังไงก็ไม่รู้คือบางทีมันพลาดเว้ยบางทีมันแบบเผลอๆพับไปดูอย่างอื่นเงี้ยหันกลับมาปุ๊บอ้าวตัวกูตายทั้งนั้นนะไอ้เหี้ยแบบโอ้จบแล้วกูชีวิตอะไรทำนองนี้ ทำไมปิงกูขึ้นขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ping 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 ใจเย็นไอ้หนุ่มping ลดละเยี่ยมได้ Ionian Boots แล้วทีนี้เราก็สามารถ gank ได้เพราะเราเอา Predator มานั่นเองครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องเอามาดูว่าโอ้โห skill 2แบบนั้นมึงจะรอดไหมเนี่ย อ้าว AFK เรียบร้อยฟาร์มไหมครับมันต้องรีบเดี๋ยวก็น่าจะตัดไปฉากบวกเลยแหละเพราะว่าให้มาดูการฟาร์มนี้มันก็นะยังไงยังไงคนก็คงไม่อยากเข้ามาดูกูฟาร์มหรอกเนาะทำกันเป็นอย่างนั้นแหละกูเคลียร์นะเนาะอันนี้มันแค่แบบเด็กเด็กน้อยเขาทำปกติเขาทำแบบอยู่ที่3 นาที 7 วิกูทำแม่ง3 นาที 6 วิจะร้องไห้ นะครับเอา stack มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต้องเล่นล่างอะไรเลยเพราะว่าล่างฟ้าถ้าอยากได้คุณก็ต้องลงไปตรงนั้นอย่างเดียวไม่เข้าใจเหมือนกันคือมึงจะช่วยแบบหยิบฮีโร่ตีไกลมาเยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือยังไงวะเคนเล่นลำบากรู้ไหม นะครับน่าจะมังกรปะวะ น่าจะใช่แหละใช่อยู่ ไอฟาร์มโหสับปักบอดให้เลยน่ารักจังเลยและทีมมันก็หายไปหมดทีมเลย อะไรครับเนี่ยเอ๊โดนอีกแล้วบนกู เม็ดเดียวมานาก็จะหมดที่หาได้วะ เปิด Predator มาแล้ว โอ้โหอามาติไม่ทันเลย โอ้โน เย่ ส่วนป้อมแหนกฆ่ามันฆ่ามันสวย โอ้อะไรวะเฮ้อเฮียเชื่อเขาจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับก็ถือว่ายังคุ้มอยู่โอเคตอนนี้ก็น่าจะเล่นล่างฟ้าเลยถึงจะรู้ว่าเล่นไปอาจจะสู้ตาเลียไม่ได้ก็ต้องเล่นเพราะกูอยากเล่น ไม่แต่เล่นล่างแดงตอนนี้ก็อาจจะดีกว่าเนาะเพราะว่าแต่อะไรเล่นล่างเราถือว่าได้แล้วละได้อยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งไปหาเล่นบนดีกว่าค่อนข้างจะอยากได้พวกรูนอะไรให้เขาได้นะใช้ Predator ให้ได้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปหาแดนเอดาเลียส ถึงมันจะใกล้ตายแล้วก็เถอะนะแต่มันไล่ไม่ทันดันขนาดนั้นมึงอยู่คนเดียวก็ได้โยเนะดีไหมวะโยเนะก็น่าจะน่าสนใจ Predator มาแล้วด้วย มีหวาดปะวะ อ้าว ทิ้งอย่างนี้ ก็คือสะใจจริงนะเวลาเคียวแม่งลงหัวคนเนี่ยเคนทำอะไรอยู่นะ ขอดูปลาหน่อยสิเอาหมดไอ้เหี้ยไปก็ได้อ๋อนู่นเดี๋ยวโอ้ย โอ้สวย มีหวาดปะเนี่ย ได้ปะโอ้พอเหอะไอ้เหี้ยผมจะเล่นพลาดด้วยเมื่อกี้จริงๆเพื่อนก็ฆ่าได้แหละเนาะแต่ว่า นั่นแหละใจยังไม่นิ่งพอโอ้โหอันมันเริ่มเลยเหี้ย มีสมัย เซตเราดาเลียส สบายแล้วทีนี้ก็ถ้าดาเลียสมันบูลลี่ใครไม่ได้ตัวมันก็จะโง่ไปเลยด้วยความที่ตัวมันบูลลี่เลนนะเนาะถ้ามันไม่ได้บูลลี่ใครมึงก็จะกากยังไงล่ะ โอเค ล่างนู้นก็เล่นล่างฟ้าเว้ยแต่เขาได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าทีมเราตัวบางค่อนข้างเยอะปั๊บปั๊บปั๊บ reset อีกรอบหนึ่งแล้วก็ น่าจะโอเค กด Predator แล้วว้าวไอ้เหี้ยมึงจะตายก่อนไหมเนี่ย oh no oh no ไอ้เหี้ย เฮ้อไอเราก็นะก็นึกว่าจะรอ โอ้ มึงถลำเข้าไปขนาดนั้นกูจะเอาอะไรไปช่วยมึงเนี่ยสวยเฉยโอเค stack ล่างเหี้ยอะไรวะเนี่ยสัส <laughs> น่าจะได้ล่างแดงถ้าผมแก๊งกลางตรงนี้น่าจะได้ไหมนะ ที่ล่างปลอมแล้วด้วยตายหาไหมเนี่ย slow ปั๊บ ปั๊บได้แค่นั้นแหละเอาลิฟต์ดีกว่า มาแล้วล่างแดงซึ่งก็ไอ้เหี้ยเอาของกูขึ้นล่างฟ้ามาขนาดนี้จริงก็ควรเล่นล่างแดงจริงแหละตอนนี้แต่แม่ง โอ้โหจะเอาลงไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้พวกแบบดาเลียสอะไรเงี้ยตอนนี้มันเล่นโง่ๆก็ดีจะได้สบายๆแต่คิดว่าแบบเล่นโง่ๆโอ๊ยไม่เป็นการท้าทายโอ๊ยผมคนชอบกินไก่โอ๊ยเพจป้อมจะไปแล้วต้องเอาหน่อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห เอางี้เลยเหรอไอ้เหี้ยนี่เคนแดงออกของฟ้าดีกว่าตอนนี้มากูจะโยนเกมไอ้สัตว์ <laughs> ไม่มีร่างเล่นไม่ได้แล้ว ดาเรียสึฆ่ามันกันดีกว่าโอ้ยมัน Trinity Force แล้วนะ <laughs> กูไวอยู่นะ งำไวจ้าเคน
An enemy has been slain.
โอ้ยมึงอย่าเรียกเพื่อนดิเหี้ยโอ้ยอะไรของพวกมึงอ้าวโอเคติดผิด จบแล้วล่ะ สิงกูว่าแล้วงำ คามานเซตโอ้ยไม่น่างกแฟดเลยเหี้ย ไม่งกก็รอดแล้วบอสทำไมกันล่ะ เรายังของนำมันอยู่แต่ว่านั่นแหละครับใช้ ulti สิงดาเลียสไปแล้วถ้าตะกี้มี ulti ก็ไม่น่าตายแล้วก็ถ้าใช้แฟดก็ไม่น่าตายเหมือนกันงก <laughs> ประเด็นสำคัญเลยคืองกไอ้เหี้ย
Your turret has been destroyed. Ally has been slain.
กูไปด้วย ไอ้ เฮ้ยมายอมพงยอมแพ้ โอ้ กด Predator มาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงตายซะ คงต้องตัดเลือดหน่อยแล้วล่ะตานี้แม่ง ว่าไงหนุ่ม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ยขยับไม่ได้เลย เนี่ยพอเล่นร่างแดงมันก็ไม่มีคนล้วงลูเชียนนะเย้ เข้าใจแหละจริงๆตอนนี้ผมเล่นพลาดเยอะด้วยแหละเอาตรง ไม่เป็นไรครั้งหน้ายังมีใหม่แต่ว่า ร้อนว่ะ รู้สึกร้อนอนุญาตเปิดพัดลมโอเค sound card กูพังอีก ครับผมสำหรับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับที่ผมต้องตัดจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเนื่องจากโปรแกรมนะครับอย่างที่พูดไปในคลิปก็คือ ไอโปรแกรม driver เนี่ยแม่งเสือกมีปัญหาและทำให้เสียงทั้งวิดีโอเนี่ยแม่งเพี้ยนไปหมดเลยก็เลยต้องขอตัดจบไว้แค่นี้นะครับขออภัยจริงๆ แล้วก็ ใครที่รอเกมต่อไปนะครับก็รอตัดต่อกันนะครับผมแม่งเยอะนะครับขอโทษไปแล้ว report วนเฉยเลย โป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 ปูไอ้เหี้ย อะไรวะเงี้ยตุ้ม ไม่เข้าใจเลยจริงๆ